ทำป้าน้องเข้าใจผิดนะคะ พริกหยวกยัดไส้ ลูกสาวเขาบอกว่าย่างค่ะ ไม่ใช่ต้มจืด แต่มันก็ทำได้หลายวิธีนะคะ แล้วแต่เราจะคิดหรือดัดแปลง สมัยป้าน้องทำก็จะต้มจืดนะคะ แล้วก็ย่าง แล้วก็เนี่ยยัดไส้เหมือนกัน เอาหมูเอากุ้งเนี่ย ยัดไส้แล้วก็เอาไปแกงค่ะ เขาเรียกแกงบุ่มใบ แกงกะทิค่ะ แกงบุ่มใบ สมัยเรียนทำเลี้ยงแขกค่ะ เนี่ยนะคะป้าน้องก็ อันนี้เราก็เอาโคนมันออกนะคะ อันนี้พริกหยวก แล้วก็ผ่าให้มันเป็นกว้างหน่อย บางคนเขาจะผ่านั่นพอเราใส่หมูไปมันก็จะไม่เห็นชัดอะค่ะ ก็เดี๋ยวป้าน้องจะตกแต่งนะคะ อันนี้ป้าน้องลองเอาพริกชี้ฟ้าหน่อย แต่ป้าน้องเขาเม็ดเล็กป้าน้องจะยัดแล้วให้เขาเพเยออย่างนี้ค่ะป้าน้องชอบทำอะไรแปลกๆอะค่ะ คนอื่นเขาบอกป้าน้องนี่เขาชอบทำอะไรแปลกๆเป็นตั้งแต่เด็กค่ะ เวลาจะทำการฝีมือจัดดอกไม้หรือแกะสลักเนี่ย อาจารย์สอนเดี๋ยวป้าน้องแปลงแล้วค่ะ เคยมีป้าน้องไปเรียนผลไม้ชุบยางพาราค่ะ เสร็จแล้วเป็นองุ่นค่ะ อาจารย์เขาก็สอนระบายสี สีเดียวค่ะ ป้าน้องก็พอระบายสีเดียวแบบอาจารย์ว่าป้าน้องก็ผสมสีให้เข้มขึ้นอีกนิดนึง ก็สีเขียวนั่นแหละค่ะ แล้วก็เติมดำลงไปนิดนึง มันก็จะเป็นเขาเรียกสีถูกค่ามันจะเข้มขึ้น เพราะอะไรเนี่ย ถ้าเผื่อเราดูองุ่นหรือผลไม้เห็นไหมคะ ไอ้ข้างบนเนี่ยเขาจะใส แต่ข้างๆเนี่ยค่ะเขาจะเข้มขึ้นเห็นไหมคะ เราดูจากธรรมชาติ เพราะตอนเรียนป้าน้องเรียนเสาวภามา อาจารย์บอกให้เราสังเกต อาจารย์ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือสิ่งธรรมชาติ จะทำผลไม้ดอกไม้อะไรก็เอาผลไม้ดอกไม้จริงเนี่ยมาวางนะคะ แล้วก็พยายามดูจากธรรมชาติ อันนี้พออาจารย์ก็เดินมาเจอ เห็นไหมคะข้างบนเนี่ยมันจะสีจาง พอข้างๆเนี่ยมันจะสีเข้ม มันถึงจะกลมกลึงค่ะ ไม่ใช่มันแบนๆป้าน้องก็ทำอาจารย์ก็บอกใครสั่งใครสอนเธอ บอกอ๋อพอดีตอนเรียนวิชาอาร์ตนะคะเขาสอนมาค่ะเพราะว่า สอนมาว่าผลไม้เนี่ยหรือผักอะไรก็ตามแต่ข้างบนมาโดนแสงมันก็จะสีจาง ข้างๆเนี่ยมันก็จะเข้มมันจะทำให้กลมกลึงไม่งั้นมันจะดูบางๆค่ะ ฉันไม่ได้สอนเธอไม่ต้องทำตามฉัน ทำตามฉัน เขาก็จะบ่นนะคะ เสร็จแล้วป้าน้องก็เอ้าทำตาม เรากลับไปบ้านเราค่อยทำ ปรากฏว่ามารู้ทีหลังเด็กคนนี้เขาไม่ได้เรียนนะคะ เขาเป็นแค่เสมียนแล้วแม่ผัวเนี่ยเป็นพยาบาล ก็ไปเรียนเขาก็ดูดูเอาแล้วเขาไม่เข้าใจไงคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะป้าน้องก็เป็นคนว่าง่ายอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเราไปทำของเราแต่พอออกมาเนี่ยเพื่อนจะบอกเฮ้ยของไอ้น้องเหมือนว่ะ เหมือนเลยเหมือนองุ่นจริงเลยของอาจารย์นะอะไรวะองุ่นมันเขียวอะไรก็ไม่รู้ ป้าน้องจะเรียนสีถูกค่าค่ะ สีถูกค่าคือถ้าเผื่อแดงเนี่ยเราเติมขาวนิดนึงมันก็จะใสขึ้นเติมดำนิดมันก็จะเข้มขึ้นเขาเรียกสีถูกค่าค่ะแต่เติมนิดเดียวนี่วิชาอาร์ตนะคะ หมูกับกุ้งนี่หมักไว้นะคะเหลือจากเมื่อวาน แล้วป้าน้อง ก็วันนี้ ก็เติมแป้งมันกับไข่เข้าไปหน่อยค่ะ แล้ววันนี้จะไม่นึ่งนาน พอนึ่งนานเนี่ยแล้วมัน จะแข็งไม่อร่อยนะคะเดี๋ยววันนี้จะนึ่งสัก ไม่เกิน3 นาทีค่ะแล้วก็เอาไปย่าง หมูจะได้สุกเพราะถ้าไปย่างเลย กลัวมันไม่สุกค่ะกลัวว่ายาก นะคะเนี่ยป้าน้องก็จะคลุกไว้แล้วมันก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างนะคะคลุกจนเข้ากันดีหมักไว้นี่เขาหมักตั้งแต่เมื่อวานป้าน้องก็มาเติมไข่ค่ะเติมไปครึ่งลูกนะคะเดี๋ยวอีกครึ่งลูกไว้ทาหน้าค่ะ แล้วตอนนี้ป้าน้องก็จะใส่ คลุกเข้ากันดีแล้วเติมน้ำเปล่าเนี่ยค่ะนิดหนึ่ง แล้วก็คลุกเขาจะนิ่มขึ้นค่ะ อย่าเติมเยอะนะคะ เติมน้ำเปล่าเข้าไปนิดแล้วก็คลุกให้เข้ากันเดี๋ยวหมักไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยยัดไส้ เขาจะนิ่มขึ้นค่ะ ป้าน้องใส่แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดไป นี่ แล้วกะเอานะคะใส่นิดหน่อยนี่ประมาณ1 ช้อนชาค่ะหยิบมือหนึ่ง เขาจะช่วยให้นุ่มค่ะ ถ้าเผื่อมีมันแก้วนะคะ ปอกหั่นแล้วก็ สับใส่เข้าไปเราไปนึ่งยังไงเขาก็จะไม่แข็งนะคะน้องก็ทำเป็นคนจีนเขาทำซาลาเปาขายตอนนี้ไส้ซาลาเปาเขาเนี่ยไม่แข็งเลยนิ่มๆแอบถามเขาค่ะป้าน้องก็เป็นคนชอบหาความรู้เขาบอกต้องเอามันแก้วเนี่ย มาสับใส่เข้าไป นิดหน่อยใส่เยอะ มันก็จะ เวลาไปทอดหรือไปผัดอะไรเนี่ย มันแก้วมันโดนน้ำมันแล้วมันก็จะ แบบ ของทอดนะคะถ้าเผื่อเราใส่นิดหน่อย นะคะเขาก็จะทำให้เนื้อนิ่ม แล้วก็บางที ก็จะกรุบๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เอาน้ำใส่แล้วก็คนๆแล้วหมักทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวค่อยมายัดไส้ค่ะน้องจะใส่น้ำมันมะกอกเข้าไปหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทย แล้วก็เติมน้ำเข้าไปหน่อยค่ะ แล้วก็คลุกหมักไว้ เขาจะได้นิ่มค่ะ แล้วก็จะเพิ่มไขมันดีค่ะ เติมแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันเข้าไปหยิบมือหนึ่ง ดูจำนวนเนื้อค่ะ หรือ1ช้อนชา หรือ1ช้อนชาครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็คนหรือเคล้าให้เข้ากัน แล้ว ใส่น้ำก็เคล้าเข้ากันแล้วหมักทิ้งไว้ สัก 20 นาที ให้เนื้อเขาซึมเข้าไปถึงนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยจับ ยัดใส่พริกที่เราเตรียมไว้ค่ะ น้อง เหลือไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ไปครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวป้าน้องจะเอา น้ำปลาใส่นิดหนึ่ง เอาไว้ทาค่ะ แล้วป้าน้องก็ใส่น้ำมันมะกอกเข้าไปหน่อย ทาตอนย่าง ก็เอา พริกหยวกฟักไส้ออก เสร็จ ก็ เอาหมูที่หมักไว้ มาใส่ไล่ให้มันเต็ม หัวท้ายนะคะ แล้วให้มันนูนขึ้นมาหน่อย อันนี้ป้าน้องก็ทำเป็นรูปเรือ ทีแรก ป้าน้องไม่ได้ไปกินกับเขา เขาบอก เราก็รู้ว่ามันทำงี้ อันนี้เขาบอกว่าต้องเสียบไม้ เอาก็บอกไม่จบอ่ะ <laughs> คนไม่ได้ไปกินมันจะรู้ได้ไง ก็เลยไปหาตะเกียบค่ะ ที่ยังไม่ใช้เนี่ย แต่ต้องมาล้างน้ำก่อนนะคะ ไม่รู้เขาชุบน้ำยาอะไรมา ก็เสียบ เดี๋ยวจะได้เอาไปนึ่งสัก2 นาที แล้วก็มา เสียบไม้ค่ะ เราเตรียมพริกไว้ หมูหมักไว้เข้าที่แล้วนะคะ แล้วก็ยัด แล้วก็ เอาตักใส่เข้าไป แล้วก็ใช้สเปตูล่าหรือด้ามตะเกียบนะ สเปตูล่าอันเล็กเนี่ยจะ เนียนค่ะ ดันให้สุด ปลายยอดของพริกเนี่ยนะคะ ให้มัน ก็ตักใส่ไป ไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ หมูมันจะนิ่ม วันนี้ใส่ไข่หน่อย แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดหรือ แป้งมัน แล้วก็เคล้าจนเข้ากันก็เอาน้ำใส่หน่อย แล้วก็คลุกเคล้า หมูมันจะนิ่มขึ้นค่ะ มีมันแก้วก็เอามันแก้วสับใส่ไปนะคะ นะคะพยายามเอาสเปตูล่าดันๆหรือตะเกียบก็ได้นะคะ เขาจะได้แน่น ให้เขานูนมาหน่อยค่ะ เพราะใส่ไข่เดี๋ยวเขาจะฟูมานิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ก็แต่งผัก แล้วก็เอาไข่ ที่แบ่งไว้ครึ่งฟองนะคะ ใส่น้ำมัน ป้าน้องใส่น้ำมันมะกอก เพื่อเพิ่มไขมันดีนะคะ แล้วใส่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนิดนึง แล้วก็เอามาทาค่ะ เพื่อให้เขา เดี๋ยวเวลาไปนึ่งหรือ นั่นเขาจะได้มันแล้วเนื้อของไข่เนี่ยจะช่วยเคลือบให้ เนื้อหมูเนี่ยติดค่ะ มันจะได้ไม่ร่อนออกมา เราต้องหมักทิ้งไว้นะคะ แล้วเมื่อกี้ ลูกน้องเขาสงสัยว่าทำไม จะนึ่งไหม บอกไม่เป็นไร ต้องทิ้งไว้เพื่อให้น้ำในหมูเนี่ย มันซึมเข้าไปในพริก พริกจะได้ไม่จืดชืดค่ะ มันละเอียดอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ พอนั่นแล้วมันก็จะมันนิดหน่อยเห็นไหมคะ แล้วมันก็จะช่วยให้หมูเนี่ยอยู่ติดคงทน อันนี้ป้าน้องก็คิดเองนะคะ อาศัยที่ได้เรียนรู้จากคุณแม่นะคะ คุณแม่จะเป็นคนช่างสอนช่างทำ บางคนเขา เสร็จแล้วเขาก็จะไป นึ่งเลยเนี่ย เราก็เอาไข่ ผสมไว้เนี่ย เห็นไหมคะ เขาก็จะมันขึ้น แล้วก็จะทำให้เนื้อหมูเนี่ยติด เนียนไปกับพริกนะคะ ถ้าเผื่อมีที่ทานะคะ ของฝรั่งก็จะมีที่ทา บ้านนี้เขาไม่มีค่ะ ของป้าน้องมี เขาก็เอาเป็นแป้ง สำหรับทาน้ำมันนะคะ ทา เนี่ยก็ ทาไว้ เคลือบให้มันมัน แล้วเนื้อมันติด นะคะ เนี่ย ที่เราเคลือบเอาหมูสับใส่ทิ้งไว้เนี่ย ก็เพื่อให้ น้ำ ซอสในหมูเนี่ยมันซึมเข้าพริกค่ะ พริกเขาจะได้ไม่จืด เขาก็จะซึม จะทิ้งไว้สัก 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วค่อยเอาไปนึ่ง น้ำในหมูที่หมักไว้เขาจะได้ซึมเข้าไป น้องก็จะเอา หมูที่หมักไว้ ใส่ลงไปในพริกนะคะ แล้วเสร็จแล้ว บางคนเขาบอกว่าใส่เสร็จก็เอาไปนึ่ง นึ่งได้ค่ะ แต่ พริกมันจะจืดนะคะ อันนี้เราหมักแล้วสอดใส่เข้าไป ในพริกแล้วเราก็ หมักทิ้งไว้สัก 20 นาทีหรือนั่นก็ได้น้ำในเนื้อหมูเขาจะได้ซึมไปที่พริกค่ะ แล้วป้าน้องก็เอาไข่ทา เพื่อให้เขาติดแน่นแล้วแวววาวป้าน้องใส่น้ำมัน มะกอกไปหน่อยค่ะ เพิ่มไขมันดีค่ะ ป้าน้องก็พยายามทุกอย่างนะคะจะเพิ่มไขมันดี เพราะไขมันดีป้าน้องเนี่ย มันไม่สูงค่ะ ยังไงมันก็ไม่สูง เพราะไตรกลีเซอไรด์เนี่ยหมอเขาบอกว่าสูง แต่ก็ คุยกับหมอคนอื่นแล้ว แล้วก็ศึกษามาแล้วนะคะ ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเขาให้แค่150แต่ป้าน้องเจอครั้งแรก 1,860 ผู้อำนวยการ หัวหน้าพยาบาล หัวหน้าวอร์ดตกใจกันทั้งโรงพยาบาลเลยค่ะ ว่าอยู่มาได้ยังไง ตรวจสุขภาพแล้วเจอค่ะ แล้วเขาก็ให้หมอก็ให้กินยาป้าน้องก็กินยาแล้วก็คุมอาหาร มันก็ลงมา800 400 600แล้วเดี๋ยวก็กลับไปใหม่700 1,200ถ้าเผื่อหมอที่รักษามานานๆแล้วเนี่ย บอกว่ามันเป็นจากกรรมพันธุ์ เพราะอาหารเราก็คุมเต็มที่แล้วอะค่ะ ก็กินถั่ว5สี เม็ดเจียเม็ดแฟก ข้าวโอ๊ตอะไรที่มันให้ไขมันดีโปรตีนดีนะคะ เนี่ยก็หมักไว้เพื่อให้น้ำมันเข้าไปในพริกนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปนึ่ง เตรียมพร้อมนะคะ เนี่ยเราทา ไข่ค่ะ เตรียมพร้อมเดี๋ยวจะนึ่งประมาณ2หรือ3นาทีนะคะ พอนึ่งออกมาเสร็จแล้วเราก็เอาไข่ที่เราผสมไว้ กับ ซอสแล้วก็น้ำมัน มะกอกนะคะทาอีกทีเห็นไหมคะเขาจะมันแล้วเขาก็จะทำให้เนื้อหมูเนี่ยเกาะกับพริกค่ะหยวกสอดไส้ค่ะ เนี่ยป้าน้องก็เอาน้ำ จิ้ม ทาเข้าไปหน่อยนะคะ ลองทำดูค่ะ แม่บ้านบอกว่าคราวหลังไม่ต้องนึ่งก็ได้อบเลยแล้วมันจะสวย นะคะอบเลยมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ป้าน้องกลัวข้างในมันไม่สุก มากินกันนะคะป้าน้องก็ทำอะไร เขาบอกไม่หมดก็เลยต้อง ก็ดีค่ะ มันก็จะมีวิธีทำต่างๆเนี่ยพริกหยวก นะคะ ก็แล้วแต่เราจะทำเอาไปทำปลาหมึกก็ได้แตงกวาก็ได้ นะคะปลาหมึกยัดไส้แล้วก็มาทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ จะทำน้ำจิ้มนะคะป้าน้องก็คิดมาเองนะคะ พอรู้ว่าคนกินเขาชอบ ค่อนข้างเผ็ดหน่อย แต่หลักของโภชนาการเนี่ย จะทำกับข้าวอะไรเขาให้รสกลางๆค่ะ ไม่เผ็ดจัดไม่หวานจัดไม่เปรี้ยวจัดไม่เค็มจัดนะคะ เติมเอาได้ค่ะ นะคะป้าน้องก็ใช้รากผักชีกระเทียม เดี๋ยวตำให้ละเอียดรากผักชีกระเทียม นะคะ ค่อนข้าง ละเอียดไม่ต้องละเอียดมากนะก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เอาพริกลงตำค่ะ ตำรากกระเทียมผักชี รากผักชีกระเทียมพริกนะคะแล้วบีบมะนาวราดคลุกทิ้งไว้ สัก10 นาทีนะคะ เพื่อให้มันหอม แล้วเดี๋ยวจะ ถ้าเผื่อเป็นป้าน้องก็จะใช้น้ำส้มแอปเปิ้ล แล้วก็เติมน้ำตาลหน่อยค่ะ เป็นน้ำจิ้ม วันนี้ ใช้มะนาวแล้วใช้ซีอิ๊วขาวก็น้ำปลานิดนึงก็ได้ค่ะ เราใส่น้ำตาลนิดป้าน้องจะทำ น้ำปลาพริกแบบคั่วพริกสดนะคะ ถ้าเผื่อมีพริกชี้ฟ้าแดงก็ใส่ไปด้วยนะคะ วันนี้เขาไม่มีเดี๋ยวป้าน้องใส่พริก จินดาไปนิดนึงค่ะ มันก็จะทำให้สีสวย ก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ ไม่งั้นมันจะไหม้เร็ว เราก็คั่วพริกก่อน แล้วก็หอม พอพริกเริ่มสุกก็หอมใส่กระเทียมใส่หลังสุกนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงค่ะเขาจะไม่ไหม้แล้วก็มะเขือเทศ เนี่ยค่ะก็คั่วค่ะเดี๋ยวปล่อยไว้ให้เย็น คั่วอย่าให้มันไหม้มากนะคะ เดี๋ยวต้องเอาพอเย็นแล้วต้องเอาพริกมาลอกเปลือกทิ้ง ทำ <coughs> คั่ว พริก หอมมะเขือเทศนะคะ แล้วก็กระเทียมแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ใส่น้ำมันไปนิดนึง ให้มันเย็นแล้วเดี๋ยวจะลอกเปลือกพริกค่ะ ไม่งั้นมันกินแล้วมันจะไม่นิ่ม มันจะ เป็นเปลือกสากๆค่ะ มันจะ รสชาติความกลมกล่อมมันจะไม่เหมือนกันค่ะ ทำอาหารเนี่ยต้องใส่ใจเข้าไปนะคะ เราสังเกตว่าทำแล้วอะไรจะอร่อยไม่อร่อย แล้วก็ใครเขาทำอะไรก็ สนใจเรียนรู้จากเขาไม่ใช่ว่า เราเก่ง อย่างป้าน้องเนี่ย พอเด็กเขาเป็นทหาร เขาจะมีทหารที่ทำกับข้าวเก่งป้าน้องก็จะไปดูเขาแล้วก็ถามเขา เขาบอกว่าคุณเรียนมาคุณต้องเก่งกว่าผม คุณจะมาถามอะไรผม บอกเอ้า เวลาเขาเรียน เขาก็สอนแต่ทฤษฎีเบื้องต้นนะคะ อย่างเช่นน้ำซุป แกงจืด ผัดผัก แกงส้ม แกงป่า น้ำพริก อะไรพวกนี้ค่ะ เขาไม่ได้สอนหมดทุกอย่าง ต้มไข่ลวกไข่อะไรเงี้ย ก็ยังต้องมาฝึกเองเลยค่ะ เพราะว่า มันต้องใช้ประสบการณ์และความเรียนรู้ใส่ใจ เราต้องใส่ใจเข้าไป ว่า อะไรที่มันเขาทำแล้วอร่อยเราก็จดจำแล้วถามเขาอย่าไปทำว่าเรารู้ดีกว่าเขาค่ะ เผลอๆคนที่เขา เป็นลูกน้องเราเนี่ยเขามีประสบการณ์ เขาทำงานมากว่า แล้วเขาก็ใส่ใจ เขาจะมีความรู้บางสิ่งบางอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะป้าน้องก็จะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตัวแล้ว จะอาจจะทำเป็นว่าฉันไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจฉันโง่ไว้ก่อน <laughs> พอทำออกมาเขาจะบอกเฮ้ยหัวหน้า เห็นมายืนดูไปทำทำไมอร่อยกว่าหนู ก็ยิ้มไม่ตอบค่ะ <laughs> คิดเอาเองเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีประสบการณ์ไปหาหมอ แล้วนี่หมอเขาบอก มีหมอคนหนึ่งบอกว่า ถามป้าน้องว่าที่มาหาหมอมีอาการเกี่ยวกับทางจิตยังไง ป้าน้องก็บอกไม่มี ไม่มีค่ะแล้วเสร็จแล้ว รู้สึกเขาจะได้ข้อมูลผิดๆจากคนรอบข้างป้าน้อง แต่เมื่อวานนี้ความลับแตกเลย ไปหาหมออีกคนหนึ่งว่าขอเปลี่ยนเป็นในเวลาเพราะนอกเวลานี้มันค่าใช้จ่ายแพง นะคะเสร็จแล้วก็ความลับก็เลยเปิดมาว่าหมอนั่นนะเขาได้ข้อมูลผิดๆนะคะ แล้วก็เขาว่าป้าน้องเป็นโรคซึมเศร้าแต่หมอคุยแล้ว เราก็รู้ว่าป้าน้องทำ YouTube ป้าน้องอายุ83หมอเปิดดูโอ้83ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วใครถ่ายให้ถ่ายเองค่ะตัดต่อเองใครสร้าง เขาโครงเรื่องให้ คิดเองพูดเองโดยไม่ต้องมีบทค่ะเป็นชั่วโมงก็พูดได้ค่ะ <laughs> บอก ป้าน้องจะทำเป็น โง่เนี่ยรู้แล้วความลับเปิดเผยเลยว่า หมอเนี่ยได้ข้อมูลมาจากใคร ไม่งั้นบางคนก็คิดว่าไม่สนใจทำอะไรไม่สนใจก็เลยคิดว่าป้าน้องเป็นโรคซึมเศร้าโรคประสาท <laughs> จริงๆป้าน้องเป็นอีโก้สูงค่ะ
แล้วก็เอากระเทียมนะคะ ใส่แล้วก็ตำบุบๆพอหยาบๆค่ะ ตำบุบๆพอหยาบๆนะคะ แล้วก็เอาหอมใส่ บุบพอหยาบค่ะ คล้ายๆบุบไม่ให้เขาเกาะกันแค่นั้นนะคะ
ตำหยาบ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 นะคะ บีบมะนาวราดคลุกทิ้งไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ ซีอิ๊วขาวน้ำปลาค่ะ ครกนะคะ เคี่ย รอบๆแบบส้มตำอย่าให้มันละเอียดนะคะ มันเป็นน้ำปลาพริกชนิดหนึ่ง ที่ไว้กินกับ ไข่ต้มก็อร่อย ปลานึ่งก็อร่อยค่ะ ไก่นึ่งหมูนึ่งได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็แค่ใส่ เนี่ยเราหมัก น้ำส้มไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวตักใส่ถ้วยแล้วก็ผสม น้ำปลาซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลนิดอาจจะเอาซีอิ๊วขาวกับน้ำปลาละลายกับน้ำตาลแล้วมาผสมแล้วชิมค่ะ ตอนนี้ก็เอา ไอ้น้ำตาลซีอิ๊วขาวน้ำปลาละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาผสมที่ตำไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็ชิมนะคะ มันจะออกรส เปรี้ยวเค็มหวานนิดเดียวนะคะ ใส่พริกขี้หนูพริกจินดาไปเม็ดเดียวเผ็ดเลย